นะครับ ก็งานก็จะ output ออกมาเป็นงาน Art toy นะเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเอาไป print 3D เนี่ย ตัว เรามาดูเรื่องของดีไซน์ก่อนนะครับ ว่าตรงกับแบบหรือเปล่านะครับ เราก็ใช้แบบมาลองทาบดูนะครับ ตรงนี้ สัดส่วน proportion scale ส่วนใหญ่ก็ตรงนะฮะเพียงแต่ว่ามือหายไปข้างหนึ่ง เพราะว่ารูปมันบังถอยออกมาโอเค เจอมือละ จะมีตรงแถวแถวมือเนี่ยอาจจะอ้วนไปหน่อยตรงนี้ต้องดันลงนะ เรา สมมติดันลงนะ เนี่ยก็จะค่อนข้างแม่นเนี่ย ก็จริงๆแล้ว อันนี้ก็จะเป็น ผลงานหลานนะครับ หลานชายปั้น ก็ ลูกค้าก็จะจ้างมาเพื่อที่จะเอาไปทำพวก งานปริ้น 3D เวลาส่งเพื่อให้ลูกค้าเคาะแบบก็ควรที่จะ draft แบบ 100%เลยแบบตรงกันเป๊ะทุกอย่างนะครับ เพราะว่าดีไซน์ มันต้องตรงนะ มีอะไรบ้างที่ไม่ตรง ก็ไปเช็คดูได้ก็คือลูกตาใหญ่ไปฟันใหญ่ไป นะตรงนี้ต้องแก้ใหม่นะครับ อันนี้แก้ขนาดของฟัน นะต้องแบบนี้เท่านี้ นี่อ้วนอ้วนเกินไป นะแล้วก็ตรง โหนกแก้มตรงเนี้ย มันต้องตาม shape เลย ต้องลงมาอย่างนี้ นะเพราะว่าการที่ artist ก็คือการปั้นเนี่ยมันอาจจะ ไม่ได้เช็คละเอียดนะครับ เวลาเราเช็คละเอียดเพื่อจะส่งลูกค้าเนี่ย เราต้องพยายามรักษาพวก curve ต่างๆ ที่มันมาจากดีไซน์นะครับ พวกนี้ต้องคงพวกนี้ไว้ให้ได้นะครับ เนี่ยคงพวกนี้ไว้ให้ได้ เนี่ยพวกนี้ต้องไม่มี เสร็จแล้วก็ไปดูส่วนอื่นๆนะครับ จริงๆ พวกนี้มันปรับง่ายนะ ก็คือเวลา artist ทำเสร็จใช่ไหม เวลาผมปรับเนี่ยผมปรับให้ดูนะครับเดี๋ยวหลานเอาไปทำต่อในการแก้ไขนะครับ ก็ select หน้า select image plane ข้างหลังใน Maya นะครับ แล้วก็ เลือก display เฉพาะสิ่งที่เราเลือกอยู่นะเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ใช้ move tool ดัน ก็เปิดเป็นแบบ symmetry นะครับ ก็คือให้สองข้างเนี่ย วันนี้ผมจะใช้ object mode แล้วก็ move symmetry symmetry ตรงนี้ให้เปิดเป็นแกน x เพื่อมันดึงดึงทั้งสองข้าง พร้อมๆกัน เพราะว่า เราดัดในมุมเปอร์อย่างเงี้ยนะอีกฝั่งหนึ่งมันจะได้โดนดัดไปด้วยนะครับ เพราะว่าพวก character ส่วนใหญ่สองข้างมันจะเท่ากันอยู่แล้วนะครับเนี่ยมันก็จะดึงเข้ามา แล้วก็ดึงดึง proportion ตรงนี้เข้ามา แล้วก็ฟัน เวลาใช้ soft mode เนี่ย soft mode ก็คือเวลาเลือกจุด ถ้าเป็นปกติมันจะเป็นอย่างเงี้ยมันจะดึงโดนแค่ตัวเดียว แล้วเรากด B ไว้นะครับ เราจะสามารถเลือก area ที่จะให้มัน soft นะมันก็จะดึงจุดใกล้ข้างเคียงเนี่ยไปด้วยทำให้เราแก้ไขอะไรพวกนี้ ง่ายไม่พังนะครับ พวกนี้ต้อง การทำงานพวก Art toy เนี่ยต้องเป๊ะเลยนะฮะตามดีไซน์มายังไงต้องออกมาอย่างนั้นนะครับ นี่ต้องไปดัดจนกระทั่งว่า สัดส่วนมันตรงนะครับ หรือใกล้เคียง 80-90% แล้วแต่ว่าทาง client ก็คือทางลูกค้าเนี่ยเขารับได้แค่ไหนนะครับเขาต้องการแบบ 100% หรือเปล่า นะครับ แต่ทางที่ดีก็คือเราทำให้ใกล้เคียงที่สุดเท่าที่จะทำได้นี่คือตัวอย่างการแก้นะครับ นะ มุมเล็กๆเนี่ยก็อาจจะต้องเอา brush ลงนะครับเพราะว่ามันจะไปดึงส่วนที่เราคิดว่ามันสวยแล้วเนี่ยมันจะได้ไม่โดนที่อื่น brush กด B ค้างไว้ อ่ะนี่ก็ค่อนข้างนั่นแล้วก็ลองดูส่วนอื่นนะอย่างเช่นตรงนี้ เราก็เหมือนเดิมนะครับเราจะซ่อนส่วนที่เราไม่ใช้ออกเราจะได้แก้เฉพาะส่วนที่เราต้องการ เวลาซูมหน้าจอเนี่ยกด backspace bar นะครับถ้าเป็นคีย์บอร์ดคือตรงขอไข่นะครับแต่แล้วแต่คีย์บอร์ดด้วยนะครับมันจะเป็นรูป backspace นะเป็นเครื่องหมาย ไงเดี๋ยวนะเปิดให้ดู มันจะเป็นเครื่องหมายนี้ซ้ายย่อขวาขยายนะครับถ้าเมาส์กลางก็คือการ track ขึ้นลงซ้ายขวานะ หมุนไม่ได้นะครับตอนนี้ก็คือเราล็อกกล้องไว้เพื่อที่จะทำดีไซน์นะครับเราไม่หมุนเราก็จะดูแค่มุมที่มันเป็น reference จากลูกค้านี่แหละ แล้วเราก็ดัดให้ตรงกับ reference นะครับ ต้องตรงเลย ถ้าสองข้างมันไม่เท่ากันอย่างเช่นเสื้อผ้ามันมีรูขาดของเสื้อผ้าอะไรพวกนี้เราก็ต้องเอาตัว symmetry เราออกนะครับ แต่ว่าหน้าตัวละครส่วนใหญ่มันจะสองข้างเท่ากันอยู่แล้ว พวก body พวกสัดส่วนลำตัวนะเท่ากันแต่ว่าเสื้อผ้าส่วนใหญ่มันจะแบบไม่เท่ากันนะอย่าง character ตัวนี้ก็คือมีรูขาดมี ผ้าเหมือนผ้าคลุมที่แหว่งไปแหว่งมาเพราะฉะนั้นต้องเอา symmetry ออกไป แล้วก็ดัดแค่ จะโดนแค่ฝั่งเดียวไม่โดนสองข้าง ดัด เพราะฉะนั้น artist เวลาส่ง scene กลับคืนมา scene Maya หรือ scene ZBrush เนี่ย ต้องทาบกับแบบก็คือส่งแบบมาด้วยนะครับส่งภาพที่เป็นดีไซน์เนี่ย ก็คือทางคนที่ QC งานคนตรวจงานหรือทางลูกค้าเองเนี่ยเขาจะได้ดูว่าเวลาเขากด โปร่งใสหรือกดดู wireframe เนี่ย มันตรงกับแบบเขานะครับ 100% เนี่ยเห็นไหมครับเนี่ยก็ดัดอย่างนี้ไป โค้งเดิน ความงามของงานศิลปะเนี่ยมันก็คือส่วนเว้าส่วนโค้งของงานดีไซน์นี่แหละ กว่าที่เขาจะดีไซน์มาได้นะครับ เพราะฉะนั้นน่ะฝั่ง 3D Artist เองนะครับ จะต้องเก็บความเว้าความโค้งออกมาให้ได้ ยิ่งพวกที่ทำพวกงานพุทธศิลป์พวกลายไทยพวกนั้นนะครับ ลายมันจะมั่วไม่ได้เลยนะครับ ก็คือตรงไหนโค้งตรงไหนเว้า มันจะต้องแบบเป๊ะของเขาแบบ 100%เลย แล้วเป็นการฝึกทำแบบงานให้ตรงกับแบบด้วยนะครับเนี่ยโอเค ตรงไหนไม่ตรงดึงมาให้ตรงนะครับเนี่ยผ้ามันอยู่ตรงนี้ ดึง แต่แบบนี้ก็คืออัดวิดีโอตัวอย่างให้หลานชาย ที่เรียนด้านนี้อยู่นะครับเรียนตอนนี้เรียน Creative Art Creative Media ที่ม.สารคามปี 1อยู่ ก็ skill ในการทำงานก็ค่อนข้างเก่งเกินระดับชั้นนั่นแหละนะครับ ในเรื่องงานนะครับ ในเรื่องพวก 3D ในเรื่องของการปั้น sculpture อะไรพวกนี้ ก็เราก็จะเป็นคน QC งานให้เขานะครับ ตรวจงานว่าพลาดตรงไหนตรงไหนควรแก้ไข นะเขาก็จะได้ประสบการณ์ในวัยเรียน แล้วก็ได้ หัดทำงานฟรีแลนซ์เพื่อ หารายได้เสริมเพื่อใช้ในช่วงชีวิตมหาลัยที่เรียนอยู่พวกนี้ได้นะครับ ก็เป็นตัวอย่างที่ดีในการแบบ เรียนไปด้วยทำงานไปด้วยทำงานแบบ production ที่เอาไปใช้จริงเลยประมาณนั้นนะครับ ก็จะเป็นการแนะนำการ แก้ไขงานตามแบบ draft สำหรับงาน Art Toy ประมาณนี้นะครับ แล้วก็จะส่งแท็กให้หลานมาดูด้วยว่านี่โมเดลนี้ต้องแก้อะไรบ้างนะครับ ก็พอได้ไอเดียสำหรับนิสิตที่แวะผ่านเข้ามาดูด้วยนะครับสำหรับคนที่เรียนด้าน มัลติมีเดียของมหาลัยที่ผมสอนอยู่ก็ช่างนะครับ หรือในสาขาใกล้เคียงของมหาลัยอื่นนะครับ ก็ถือว่าเป็นความรู้รอบตัวไปนะครับ เราสามารถที่จะจบงานได้ในทั้ง Blender ทั้ง Maya หรือว่า ZBrush หรือซอฟต์แวร์อื่นๆนะครับ ที่ ปั้นพวก 3D พวก Art Toy ได้ แต่งานที่รายละเอียดค่อนข้างเยอะๆหน่อยก็จะมีแนะนำก็คือ Blender นะครับที่สามารถ sculpt polygon จำนวนมากๆได้ แล้วก็ฟรีเหมาะกับสตาร์ทอัพ แต่ผมก็ไม่ได้เก่ง Blender มากนะครับ ก็จะมีอาจารย์อีกท่านหนึ่งสอน ก็ไว้จะเอาคลิปมานำเสนอในรอบถัดไป ส่วนผมก็จะใช้ zbrush ในการทำ character ที่มันแบบรายละเอียดสูงๆ ส่วน Maya ไม่แนะนำสำหรับ face เยอะๆนะครับ face เยอะๆคือมันจะขยับกล้องไม่ได้นะครับ Maya จะมีปัญหากับ large polygon ก็คือ scene ที่ค่อนข้าง complex เนี่ยมันจะกระตุกเลย มัน run ไม่ค่อยไหวนะครับ ก็จะมี Blender กับ zbrush เป็นทางเลือกสำหรับ High Quality Modeling นะครับ วันนี้จบเพียงแค่นี้นะครับพอน่าจะพอได้ความรู้กัน สวัสดีครับ